อืม
ใบเทา
ใบเทา
ไม่เท่า
นั่นเนี่ย
โอ้ยกระจอก
โอ้ย
ใบเทา
ใบเทาอ่ะ <laughs>
แล้วตอนนี้ นะ เพิ่งอัดเพชรไปเมื่อกี้เห็นเพชรไหมขวา
เออเห็นแล้วโห5,000ฮอก
หมด
เอา
จัดโดนไปเท่าไหร่เมื่อกี้ประมาณ1,000 1,200 1,300 1,500 พอพี่จะมาเปิดเนี่ยถึงมาไลฟ์เนี่ยแหละถึงมาหา
โอ้โห
อ๋อ
ฉลองปีใหม่กันด้วยการปาเพชรเลยเนี่ย
มาเดี๋ยวมาสกรีนกันสุ่มที่แบบนี้ดีทีละหนึ่งหรือทีละ10ทีละหนึ่งไว้ลุ้น
โอ้โหมันยากนะ <laughs> ทีหนึ่ง
แต่สกินออกยากมาก
เฮ้ยแต่อืม
บางคนก็ออกง่ายคือทำใจไว้แล้วว่าถ้ามันไม่ไหวอ่ะก็คือจะ ใช้แต้มแรกเอา
อะไรนะที่10ใช่ไหม
10 10 10นะ
ไป
สัตว์แล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้มาอันนึง
ทองอ่ะ
สีทองแต่
ชูพีมอัน
ยอด
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อันที่ต้องการ
นึง มันไม่ตรงอ่ะ
เดี๋ยวนะนี่อัดคลิปแล้วเหรอ
อัดไปด้วยปลายก็เข้ามาด้วยแหละปลายก็ <laughs> แต่งตัวเกมอื่นไป
นะ เงา กำลังเสพชุดอยู่อู้ชุดสวย
เสพชุด เฮ้ยมาเสพ skin รถพี่ก่อน
เอางั้น ก็แยกห้องไหมอ่ะ
มาเสพ skin รถพี่ก่อน
ร่างประชายกลายเป็นเอ้ยไอ้เหี้ยอันเดียวกันนี่หว่าร่างกับกาย
นั่งไม่ใช่
นี่ไปถ้าปลายเสพชุดทางนู้นน่ะไม่พอมาที่ ZGOTS พี่ได้นี่
เออถูกต้องค่าตัดหามถูกกว่าเติมเองนะ
ฮะ เอา เงินยังไม่ออกหลายอย่างเกินไป
วิธี10มัน
เนี่ยประหยัดเลยลดค่าใช้จ่าย
นี่ต้องมาทีละหนึ่งไหม
อืมนี่ไงช่วยลดค่าใช้จ่ายได้
ปึ๊บ
เราซื้อชุดก่อนแล้วค่อยแปลงเพศว่ะ
เฮ้ย แล้วมันจะรับประกันได้หรือเปล่าว่ามันจะสับเปลี่ยนมันน่าจะรับประกันแหละ
เอ้ยไม่มา
ชุด
อุ้ย
ชุดมัน limited ไหมล่ะ
ไม่ว่ากูรอเก็บคูปอง
สีม่วง
อ่า
5 ใบแหละ
งั้นรองั้นรอไป
เอามา อยากซื้อครึ่งราคา
อืม
ตอนนี้ได้เท่าไหร่ละ
ตอนนี้แต้มข้างบนนี่เห็นไหมมาตรงเนี้ย
สอง 2,400
2,400 แล้วก็
มันต้องใช้เท่าไหร่นะถึงจะได้
ใช้ 7,500
อ๋อเอ้ยไม่เยอะเท่าไหร่
แล้วตอนนี้ มันมีแบบนี้ในคลังบอลมีคันนี้แล้ว
เฮ้ยเยอะดิ <laughs> ไม่เยอะไม่ใช่ไม่เยอะเยอะดีกว่า เออ
ในคลังบอล
สั่ง
โอเค
มีแบบนี้
ขายได้ปะ
ขายได้อย่างสมมติว่าแบบนี้ถ้าแยกชิ้นส่วนนี้ได้
อ๋อ
2,400 2,450
โอเคแล้วก็ได้แล้วเดี๋ย
อืม
อันนี้แยกได้5,000ก่อนอู้ยังเยอะ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
ได้แล้วดิ
แลกเลย
เฮ้ยแลกเลยดิ
แลกเลย แลกเลย
แรกเลยดิ
แยกส่วนแยกส่วนแยกก่อนแยกก่อน
แลกเลยไม่เล่นคันนี้อยู่แล้วนี่
แยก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 
แลกเลย
เฮ้ย
เออ
โอ้ยได้8,000 แล้วโอ้
เออ
นั่นแหละ
ยได้แล้วขั้นนี้ไปเอาก่อนรถก่อน
เออได้คันแรกแล้วจบปิดคลิปเอาไป
เดี๋ยวอีกคันนึงเฮ้ย ยังเพชรยังเหลือยังต้องไปต่อเฮ้ยแรกครับขั้นสอง
โอ้เหี้ยเพิ่งแค่ขั้นเดียวเอง
นี
เลื่อนขั้น่
ปลดล็อกปลดล็อกนี่ ปลดแล้ว
เรียบร้อย
ใช้เดี๋ยวนี้ สืบทอดสีพ่น
อ่าฮะ
เฮ้ย
อ่า
ไปดูรถก่อนไปดูรถก่อน
ตอนนี้ได้ล้อนั่นแล้วทีเดียว
นี่ ได้อันนี้ได้สปอยเลอร์2ชั้น
สปอยเลอร์สองชั้น
ใช่ขั้น2จะเป็น2ชั้นแล้วก็ได้
ชั้นสามเป็นสามชั้น
ขั้น3ดิ้นได้ขั้น3ดิ้นได้
เออ
ขั้น3ดิ้นได้ โอเคตอนนี้บอลอยู่ที่ขั้น2แบบนี้
อืม
ยางสีเหลืองเวลาดิฟ
อ่า ยางเหลือง
แล้วก็ไป
ทำไม ไม่รู้สึกว่ามันเป็นควันสีเหลืองเลยมัน
ทีนี้ถ้าขั้นหนึ่งมันแบบนี้
เป็นกลิ่นไม่พึงประ
คือแก๊สคือ
ถ้าขั้น
มันเป็น
แก๊สพิส
หนึ่งแค่ควัน
มันเป็นกลิ่นไม่พึงประสงค์อะ <laughs> จากที่รู้สึกว่ามันเป็นสีเหลืองอะ
กินไม่กัน แก๊สพิษแก๊สพิษไปแล้ว
มันคือแก๊สพิส
เวลาเราดิฟนำหน้าไงทีนี้แบบไอ้คนที่อยู่ข้างหลังสูบเข้าไปทำให้ตามไม่ทัน
อ่า โอ้ โอ้
มันคือหมอบ
นี่สีเหลือง
มันเนี่ยมันไม่ใช่ควันอ่ะมัน <laughs> เหมือนสิ่งกลิ่นไม่พึงประสงค์
ตด ไฟตด
ตด
นี่ในขั้นหนึ่งไอสปอยเลอร์ชั้นเดียวใช่ไหมอันนี้ขั้นที่สอง
ในชั้นเดียว อ่า อ่าสองชั้น
สองชั้นละ
อ่าชั้นที่สามสามชั้น
ขั้นที่สาม มันดิ้นได้ดิ้นได้
อ๋อมัน
แบบนี้
ขยับได้
แล้วก็มีไฟดิ้นปิ๊บปิ๊บปิ๊บวิบับวิ
เออมีไฟ
ไอ้มือบับ
บับไง
อ่าฮะ
นี่แหละเอาต่อติด
เดี๋ยวนะ <laughs> ตอนนั้นเราจะไปทุ่มให้กับลาเฟอร์รารี่ไม่ใช่เหรอ <laughs> ตอนนี้มาทุ่มให้กับ i7 นั่นแล้ว
<laughs>
ไม่เอามา
ไอ ไอเฟอร์รารี่ยังไม่มี skin
เฟอร์รารี่มันสกรีนไม่ได้มันเหมือน
อ๋อยังไม่มี skin
อ๋อยังไม่สวยอ่ะ
ประมาณว่าเป็นลิขสิทธิ์เนาะเฟอร์รารี่อ่ะเป็นลิขสิทธิ์เขาไม่ให้แบบไปแต่งใช่
อ๋อแต่งไม่ได้เออใช่ใช่เฟอร์รารี่ไม่สามารถแต่งโครงได้
ใช่ใช่ใช่
ลิขสิทธิ์เขา
ทีนี้เราก็ไปต่อเลยเหลืออยู่ 4,400 แล้วก็มันต้องใช้แลกอีกเท่าไหร่นะ 7,500ใช่ไหม ตอนนี้เรามี939ละ
7,500 อ่ายังมีอันที่ยังไม่ขายอีกชิ้นหนึ่งเนี่ย2,000กว่า
ใช่เราไปดูดิ
นั่นเนี่ยยังไม่ได้ขายชิ้นหนึ่ง
แยกไปเลย
ไม่ได้เล่นรถสายไม่ได้เล่นรถสายไอ้นี่อยู่แล้วไม่ใช่ American muscle อยู่แล้วเนี่ย
อเมริกันมอเตอร์วินเบนซิน
อืม
ดีเซล
<laughs>
เนี่ย
นี่
เอาละ
แต่คันนี้สวยอยู่นะ
800 ไอ้
เออคันนี้จะขายจริงเหรอเอ้ย
กดยกเลิกก่อน
เอ้ย เออคัน
ยังก่อน
เดี๋ยวยังก็ยังก่อน 3,300เก็บไว้เก็บ
นี้สวยนะ
ก็สวยอยู่นะเออ
อ้าว
อืม เอาละ
ไปเราไปต่อ
เดี๋ยวนะทำไมอ๋อตอนแรกตกใจทำไมมันแต้มหาย
อีก10ไหม
นั่นนะตั๋วนะ <laughs> ตอนแรกตกใจอ๋อมันคือตั๋วไม่ใช่แต้ม
อีกละ10ไหม 40 นะเฮ้ย
เลย 10เลย ไป
โอ้โหไม่เข้า
สีม่วง
เว้ย
เอ
ไม่ขึ้นเลย ได้สีม่วง อ๋ออีก10หนึ่ง หนึ่งสอง จะมาเหรอ วะ
อืมเฮ้ย
สีทอง
สีทองเว้ย
สีทอง
ทองขายได้อยู่
ลองขายดู
วะ แม่งเอ้ยไม่ออกจริงๆมันเหนียวมากเลยของผม ว้าว
บอกแล้วว่าดวงไม่ดีตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว
โอ้5,900ถึงเลยดิ
เออจบแล้วโอ้ปิดคลิปปิด
แยกเลยแยกเลย
<laughs>
แยกยืนยันแยก
โอ้ยได้แล้ว
หมื่นกว่า
เร็ว อะไร
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เร็วแท้
นี่คันนี้คันนี้
เรียบร้อย
ซื้อครับสิโอ้โหรออะไร ได้ skin แล้วรู้สึกมีพลังแรงกว่า5 เม็ดพร้อม
อืม
นั่นแน่
เรียบร้อย
ยังเหลือเพชรอีกตั้ง 3,000 โอ้โ
จบ เอาไว้
หมดไปเท่าไหร่ครับ
ห
ซื้อเอาไว้เติมนั่น
หมดไปเท่าไหร่ครับ
ฮะ
หมดไปเท่าไหร่ครับ
หมดไปเลย
2,500ครับ
25โอ้ยค่านมลูกกันนะ
เออ เออ ที่เหลือเอาไป
อ่า ลูกบอก
กาชาชุด
ลูกบอกพ่อลูก <laughs> ค่านมลูกอะลูก
เอารถ
มีอยู่มีอยู่
เอา
อ๋อ
มีอยู่
รถมาเล็ก
กินน้ำเปล่าแทนไปก่อนลูก
มีอยู่มีอยู่นี่ได้แล้วนี่ไง
กินน้ำมันไปก่อน
วี
เข้าไปดูเลย
วี
ก็คือ
นี่เฮ้ยมี2 เม็ดนี่ยังกับขับรถ5 เม็ดอ่ะตอนนี้
โอ้ยเขาเห็นเขาก็สยองแล้ว
นี่รถไม่แรง skin แพงไว้ก่อนเว้ย
เออแค่เห็นก็ สยองแล้วนะ
เออ
ของมันต้องมีใช่ไหมเพื่อน นี่ครับผมสามารถจัดได้ที่ ZGOTS นะครับเพชรไม่พอนะฮะ
เพชรไม่พอ
ไม่พอ ขอเงินเมีย อ่า
เออ
นี่ไป
ไหนไหนลองรถหน่อยลองรถหน่อยดิ
โอ้ยไหนๆก็มาแล้วครับมาลองรถ
กินแรงมันจะ แรงแค่ไหนวะ
นี่ ไปไหนละรถไปไหนละนี่ มันต้องแรง บอกเลยว่าใครแซงนี่ปล่อยให้เขาไปก่อน skin แพงไปก่อน
ทุกสายตาจะจับจ้องที่รถคันนี้นะฮะ
แค่นี้ แค่นี้ก็กินขาดแล้ว
เออ โผล่มาตอนแรกเขาก็ซูมรถ
ใช่ดูรถก่อนนี
ซูมรถเราแล้วเออ่
เออ
ตัวละครยังแต่งไม่ถึงเอาพอก่อนเนาะ
โอ้ยงั้นนี่ก็ที่หนึ่งอยู่
อืม
<laughs> นี่
เนี่ย <laughs> เออ
อืมปัจจุบันก็ที่หนึ่งแล้ว
เออ
แต่ชุดเซเลอร์นั่นมัน
มันต้องจัดคุณแม่ใช่ไหมต้องจัดชุดคุณแม่เหรอนี่
โอ้ยโอ้แม่เลยเหรอ มันก็
ของชาวเซิร์ฟมันหมดเท่าไหร่นะเ
เอาเรื่องอยู่นะ
มันหมดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ซิร์ฟ
อันนั้น 4,000
มันหมดไปแล้ว เยอะอยู่
เจอญี่ปุ่น4,000กว่า
นี่ไงโอ้โห
สายตาจับจ้อง
ซูมที่รถเราด้วย
ที่รถคันนี้ครับโอ้ยวับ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 
วิบวับวิบวับนี่
เป็นไงล่ะครับ
อือหือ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 ไป
ไป ชุดไปต้องเจอสกิน
เพิ่มเข้าโค้งแหก
<laughs> รถไม่แรงสกินแพงไปก่อน
เดี๋ยวนะควันไม่เห็นมีสีเลยสีเหลืองอ่ะ
เฮ้ยยังยิบไม่เยอะ นี่ไง
อ๋อนี่ไง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ๋อมา
โอ้
ขึ้นแล้ว
ละมาละ
เออเออ
<laughs>
จะรู้สึกไม่โอเคกับควันในที่สุดแล้ว
ต้องคนขี่ตามหลังคนขี่ตามหลังจะเห็นควันเยอะ
มันไม่ใช่ควันที่ดูดี
มันกลืนกินกับถนนไง <laughs> เฮ้ยคันที่หนึ่งถ้าจะหลายเม็ดอยู่นี่ตามไม่ทัน <laughs> ไอ้ ใส่สกินแล้วทรงพลัง หรือว่าใส่สบง
เอ๊ะ สบงเลย
<laughs>
เฮ้ย ถ้าเกิดใส่สบงก็ต้องเคลื่อนที่ได้8 เมตร
ต่อไปก็เหลือจัดเม็ดนะเนี่ย
อืม
เหลือจัดเม็ดให้มันครบ 5
เอาไหนนะ อ๋อเอางั้นเลยเหรอ
<laughs> นี่ ถึงแม้จะเข้าที่3สกินแพงไว้ก่อน
ไปกินแพงไว้ก่อน
<laughs> ดูล้อรถโอ้โหวิบวับวิบวับนี่มีไฟท้ายด้วยนี่ ของมันต้องมี โอ้ย
จะได้
ที่หนึ่งไม่ได้ไม่เป็นไรที่หนึ่งไม่ไหวขอเต็มใจแค่ที่3
เออ
ขับดีอยู่นี่
อะไร ผม
เฮ้ยแต้มตั้ง 1,800 มาจากไหนไม่รู้
ผมไม่แรงแต่ผมรวย
<laughs>
ไม่เป็นไรนะผมด้วย
รัก
โอ้โห
รักแท้แพ้ benz
ดู คันแรกดิตามไม่ทันได้ไงของเขา5 เม็ด
อ๋อ
<laughs> ดูดิโอ้โหถึงว่าทิ้งห่างกระจรวด
สองที่สองนี่เท่าไหร่ที่สองเนี่ย
ที่สองก็5 เม็ด <laughs> เจอ Z4 5 เม็ด Z4 5 เม็ดโอ้โห BM รักแท้แพ้ BM เหรอนี่ โวยไปแพ้ยังไงของเราสกินสวยไปก่อนนี่ ยังหลงช่วงนี้เหอสกินตัวเอง
เห่อครับเห่อเขาเห่อรถใหม่อยู่ครับตอนนี้
เนี่ย รถไม่
เห่อรถใหม่อยู่ครับ
โอเค ประมาณนี้แหละ
อืม นะครับใครอยากได้รถแบบนี้นะครับก็อย่าลืมไปจับนะครับ Z Gold TH นะฮะ
เออ
นี
เนี่ย
นี่ช่วย่ขายนะฮะช่วยขายช่วยขาย
ช่วยขายอะ
ช่วย
จัดหนักจัดเต็ม
ช่วยสนับสนุนหรือว่าช่วยเติมผมก็ให้แค่ผมก็ได้
ก็ เออ
ช่องเรายังไม่มี donate เนาะไม่ได้ทำ
ยังไม่มีเดี๋ยวจะให้ปลา
ยัง
Super Chat ไหมครับ
<laughs>
<laughs> แต่เงินต้องไลค์อ่ะต้องทำ
ต้อง
ต้องไลฟ์
ไลค์
ไลฟ์แล้วอย่างว่าตอน
เออ
อย่างว่าแหละเราไม่ว่าง
นี้ยัง เวลาไง
ไลฟ์
เออ
เวลาเรายังไม่ค่อยว่างกัน
มาวางไลค์ อืม
นี่ทั้งชุดทั้งรถ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
เดี๋ยวเราไปส่องเดี๋ยวลองไปส่อง skin ดิ skin รถมีอะไรน่าสนใจบ้าง
skin รถนะ
อือฮึ
ตอนนี้มันมีคันที่น่าสนใจก็จะเป็นอีกคันนึง
<laughs> ก็จะสนใจเซเลบูนตะกี้มากกว่า
นี่เซเลอร์มูนเหรอ นี่ไง
อ่าลายลายอิตาชะสวยเดีย
สวยอยู่นะ R32 อุ้ยเท่อยู่
แต่ไม่ชอบสปอยเลยแบบนั้นเลย
มันมาแปลกๆหน่อยอ่ะ เนี่ยประมาณนี้
อืม
อีกคันนึงก็เป็นอะไรนะ
สไปเดอร์ เอ้ยไม่ใช่เอ้ยสไปเดอร์มาเดี๋ยวเออสไปเดอร์ถูกแล้ว
918 Spider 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 ถูกต้อง
อันนี้เรียบเรียบหรู
ดูดีมีสถุนเอ้ยมีสกุล
ๆเออ มีสไตล์
มี
<laughs> พูดไปพูดผิดกันหมด เย่เย่ เออ มีแค่เนี้ย
ประมาณนี้ช่วงนี้คือไอตัวที่เพิ่มอัตรา ขนาดเราเพิ่มอัตรานะเปิดไม่ติดเลย
อืม
ที่จริงมันก็มีแบบหลายๆอย่างนั่นแหละมันไม่มาไงอย่างเช่นพวกไอ้อะไรนะ ชิลอนเนี่ยเซนโตเซนโตชิลอนพวกเนี้ยยังไม่มา มันจะมาเป็นช่วงช่วง ช่วงลินหุ้นนี่ไม่ใช่
เล่นด้วยนั่นไงว่าแล้วเดี๋ยว
เกือบละเกือบละเกือบเล่นละ
3 บาท3 บาทบาท2 บาทก็เล่น
3 บาท 10 บาทก็เอา
มุกมุกตำนานเล่นได้ตลอด
เออเล่นได้ตลอด
เด็ดแล้ว
เดี๋ยวดูชุดดิดูชุดดูชุดชุดอีกรอบ
ชุด
ชุด
อันนี้ไม่ใช่นี่
นี่
แอนด์โมน
นี่ชุดนี้ก็สวยนะ
เซรา เซรามูนเอ๊ะเดี๋ยวนี่มันชุดไอ้นั่นเนี่ยอะไรนะ
นางแมวยั่วสวัสด
ไม่ใช่ในเมะเรื่องถ้าเกิดไปเปลี่ยนหมวกกันน็อกเป็นสีเหลืองอะจะเป็นดูลาลาล่าเลยเออ
เหรอ
ใช่
เชลตี้เชลตี้ใช่ปะ
เฮลตี้ใช่ใช่
เชลตี้เออเชลตี้เออ ที่ถอดหมวกกันน็อกแล้วหัวหายอะ
อืม ใช่ <laughs>
<laughs> ไม่ใช่
เป็นดูลาฮันเป็นดูลาฮันไง ดูลาฮันไม่ดูลาฮัน
ไม่มีหัวไงเลยต้องใส่หมวกกันน็อกแทน
คนขี่ม้าหัวขาด
สวยอยู่สวยอยู่
ใช่
ตัวนี้อันนี้ตัวผู้ชาย นี่
ว้า
ยังรอเกาเหลาเลยเอ้ยเกาหลีเลย
เฟี้ยว เออ ก็
บิ๊กไบค์
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้พูดคำวันนี้ออกอากาศไม่ได้
<laughs>
เก็บไว้เก็บไว้ใจเย็นใจเย็น
<laughs> เก็บไว้ใจเย็น สักหน่อยไหมครับสักภาพไหม
นี่ไง นี่เอ้ยสักภาพเหรอเดี๋ยวก็ยาวนะ
อืม <laughs>
<laughs> กดปุ๊บนี่คือยาวเลยล่ะ เซเลอร์มูน
หน้าแปลกนะชุดเป็นเซเลอร์มูนแต่ทรงผมเป็นเซเลอร์ไอ้อะไรนะ วีนัสเหรอหรือว่าจำชื่อไม่ได้ละที่สีเหลืองอ่ะ
ประมาณนั้นครับ
เออใช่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 
อืม
อีกสีหนึ่ง
อันนี้ไม่สวย
อืม อืม
เออ
<laughs>
เออ
เออเอ้ยไม่ใช่มันต้องไม่ใช่เสียงนี้ดิ มันต้องแบบ
เฮ้ย <laughs>
<laughs>
โอเคโอเคก็ประมาณนี้ได้สกีแล้ว
อืม เอาไงเอาไงครับ <laughs> เอาไม่ไม่สักป้าบเลย
รู้สึก ไม่สักปาบแล้วเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวใช่ใช่เดี๋ยวรอชุดอื่นนะมีชุดอื่นอีกเยอะ
<laughs> เดี๋ยวยาว โอเค อ่าอ่า เฮ้ยแต่มีท่าเชียร์ลีดเดอร์นะ
มีท่าเชลเลเดอร์เอ้ยไปไหนวะท่าเชลเลเดอร์
อ่า
ย่าชูชักนี่ยังเท่
นี่ไง เออ เนี่ย
เฮ้ยเอาเฉพาะท่าได้ไหม
ก็สุ่มก็มันต้อง <laughs> มันใช้กี่แต้มแรกอ่ะมันใช้กี่แต้มแรกได้อ่ะ
<laughs> มันต้องสุ่ม
มันต้องสุ่มเอาอ่ะ
มันมีบอกแม่ เหมือนใช้สุ่มเหรอ
อืม
หรือเปล่า
โอ้โอต้องสุ่มอย่างเดียวฮะไม่
ต้องสุ่มอย่างเดียว
ไม่มีนั่นเลย
สุ่มอย่างเดียว ไม่มีแต้มแรก แต้มแรกได้น่าจะดี
นั่นดิเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วน่าสนใจชุด ไอ้ไม่ใช่ชุด <laughs> คือท่าท่าเต้น
ท่าเต้น
เนี่ยที่สนใจคือท่าเต้นกับชุดดูลาลาล่าไอ้ <laughs> เออชุดดูลาลาล่าเนี่ยแหละน่าสนใจ
นั่นไง ที่นอน
ที่นอนประกอบเอานั่งได้ตอนแรกก็นึกว่าแค่ประกอบฉากอย่างเดียว
นั่งได้นั่งได้ นั่งได้ ดูเป็นคุณนายขึ้น นี่ ดูดีดูดี
อืม
โอเคไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว <laughs> เดี๋ยวกดปุ๊บเลยยาวเลย
<laughs> เดี๋ยว กิเลสแตกเดี๋ยวมือจะลั่น
เดี๋ยวกิเลสขึ้น ใช่ใช่ใช่โอเคคลิปนี้ก็ต้องปรับ
ครับก็
เออ
ถูกใจก็กดไลค์ให้ ช่องหน่อยนะครับ แล้วก็ใครมีคอมเมนต์อะไรน่าสนใจก็มา คุยกันได้
ครับ
สอบถามได้ฮะเจ็บไปเท่าไหร่โอ้
วันนี้
คุยกับผมแต่ผมก็ไม่ตอบเพราะผมไม่ได้ไปตอบหรอก
โห
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวบอลไปตอบเอง <laughs> โอเคโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ZOUL CHANNEL ของเรา <laughs> ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับขอมาไม่ได้เหรอทำไมถึงต้องขอลาด้วย
สวัสดีครับ
ก่อนจะลา
เออก่อนจะลาก็ต้องเป็นลูกลาก่อนเนอะ
ลานี่ใช่ไหมสุ่มลาไงสุ่มลาสุ่มลา <laughs> นี่ไงก่อนจะลา
เอาจะเอาจริงๆเหรอ เฮ้ยจะเอาRX-7ไม่ใช่เหรอจะเอาบอลเต็มไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เอาต้องมีคันนี้ต้องเต็มดิ
อืม เออ จัดไปทีเผลอไป
<laughs> โอเคโอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเราเก็บเพจก่อน
เออ
เดี๋ยวรอเยอะๆแล้วจะมาจัด
<chuckles>
โอเค
อืม โอเค